นี่สวัสดีครับ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ ทานข้าวกันครับได้ต้มจืด ไข่น้ำราดเลย โรยพริกป่นด้วย ร้อนๆเลย ร้อนๆ นี่ก็ นั่งกินในบรรยากาศ ธรรมชาติครับ ร้อนดีจังเลย ต้มเสร็จใหม่ๆเลยครับ โรยพริกป่นมาแดงๆเลย ต้มจืดเนี่ย กินยังไงก็ต้องใส่พริกป่นนะ ต้มจืดไข่น้ำต้มวุ้นเส้น ใส่พริกป่นหมดผม อ๋อร้อน ไม่ได้เผ็ดนะร้อน ถังตามมาทำไม ถังตามมาทำไม กินมั่วเลยน้ำอะไรอ่ะ เพื่อนๆทานข้าวเช้ากันหรือยังครับ ช่วงนี้ก็ มีลมหนาวโชยๆมาแล้วนะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ข้าวก็ร้อน ต้มก็ร้อน เจอกันแบบนี้ร้อนคูณสอง <laughs> ลมเย็นสบาย น่าเอาเต็นท์มากางนอนจังเลย อากาศเย็นๆ กินอะไรร้อนๆ แล้ว <coughs> โล่งคอครับ ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ มื้อเช้าง่ายๆ ต้มจืดราดข้าว <laughs> ยังไงก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้กับคลิปของผมด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ